INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทยแวนการ์ดคลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX ในกล่องมีอะไรนั่นเองครับผม โอ้โห ว้าวสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ชินก็รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ และแน่นอนครับผมกับวันนี้เราจะมาทำการรีวิว cardfight แวนการ์ดกันนะครับผม ซึ่งการ์ดที่พี่ชินจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็ได้แก่นี่เลย Unfed Early นั่นเอง ว้าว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 นะครับผม สำหรับ Unfed Early ตัวนี้นะครับผมหาได้ไม่ยากเลยนะครับเพียงแค่น้องๆนะครับผมซื้อแถว deck หมายเลข1นะครับผมชุด Blaster Blade มา แล้วข้างในนี้ครับผมก็จะมีคูปองน้องๆแค่ส่งคูปองนะครับผมให้กับทางบริษัทนะครับไม่ต้องส่งหาพี่ชินนะครับพี่ชินไม่มีให้นะครับผมส่งกับทางบริษัทนะครับแล้วบริษัทจะทำการนะครับส่งนะครับผม Unfed Early ให้น้องๆนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้พี่ชินไม่แน่ใจว่าการ์ดของบริษัทหมดแล้วหรือยังนะครับถ้าตอนนี้ใครมีแล้วแล้วก็รีบส่งเลยนะครับผมใครมีคูปองอยู่รีบส่งเลยนะครับแต่สำหรับใครได้ Unfed Early แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม มา งั้นนี้เราจะมารีวิวนะครับผมกับความสามารถของเจ้า Unfed Early กันว่าทำอะไรได้บ้างเก่งไม่เก่งยังไงนะครับผม ก่อนอื่นพี่ชินต้องขออธิบายนะครับผมง่ายๆก่อนนะครับว่า Unfed Early นั้นเป็นคนละตัวกับ Unfed ที่ปรากฏในการ์ตูนในตอนนี้นะครับผมเพราะว่า Unfed ที่ปรากฏในการ์ตูนตอนนี้นั่นจะเป็น King of Night Unfed นะครับซึ่งจะแถมมากับชุด Booster BT01 นั่นเองนะครับผมแต่ตัวนี้นั้นจะเป็น Unfed Early ก็คือ Unfed ที่ไม่ได้ขี่ม้าอธิบายง่ายๆนะครับก็จะมีพลังโจมตีเท่ากันแต่ความสามารถกับหน้าตานั้นก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมดังนั้นก็คืออย่าจำสลับกันนะครับคนละตัวกันนั่นเอง Unfed Early นั้นนะครับผมจะปรากฏในการ์ตูนช่วงท้ายๆของซีซั่นที่1นะครับผมตอนที่พระเอกสู้ครั้งสุดท้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นก็อยากเห็นในการ์ตูนอดใจรอให้ดีพี่ชินไม่ spoil ละกัน มางั้นมาดูกันดีกว่านะครับว่าความสามารถของ Unfed Early คืออะไร เป็นเกรด 3 นะครับผม Royal Paladin Effect นะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ประเภท auto นะครับจะเกิดขึ้นนะครับผมเมื่อเราทำการ ride นะครับผม Unfed Early เข้ามาในสนามจริงๆก็คือลงมาในช่อง vanguard นั่นเองเพราะว่าเราเอฟเฟกต์ระบุไว้นะครับว่าต้องเป็นช่อง vanguard เท่านั้น เมื่อ unit นี้ลงในช่อง vanguard นะครับผม เอฟเฟกต์จะทำงานครับเลือกการ์ดชื่อ Blaster Blade ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ Blaster Blade 1ใบนะครับผมจากใน soul ใน soul นะครับไม่ใช่ใน deck นะครับใน soul นะครับผมของคุณเท่านั้นนะครับอย่าไปเอาของฝ่ายตรงข้ามมานะครับผม และ call การ์ดนั้นลงในช่อง rear guard ด้านข้างๆหรือด้านหลังนั่นเองนะครับผม คือทำใช้ยังไง แล้วยังไงล่ะแล้วไอ soul มันคืออะไรต้องอธิบายก่อนนะครับผมว่า soul คืออะไร สำหรับ Vanguard นะครับผมในการเล่นนั้นทุกๆ turn เราก็ทำการ ride Vanguard ทับทับไปเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้ละกันก็จะเริ่มต้นด้วยตัวเริ่มต้นนะครับผม เข้า turn ก็ ride เป็นเกรด1 turn ต่อไปก็ ride เป็นเกรด2นะครับผมไอ้พวกที่อยู่ข้างล่าง vanguard ตรงนี้ครับผม ที่ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่า soul นั่นเองนะครับผมซึ่ง soul เนี่ยก็จะมีลูกเล่นต่างๆของมันขึ้นอยู่กับ deck บาง deck ก็สามารถเพิ่มพลังตามข้างหลังข้างล่าง soul ได้บาง deck ก็สามารถเอาตัวใน soul ออกมาสู้ต่อได้อะไรแบบนี้นะครับผมเป็นความสามารถพิเศษของแต่ละ deck ไป และความสามารถของ อัลเฟรด เออร์ลี่ ก็จะโฟกัส Buster Blade นะครับที่อยู่ใน soul นั่นเอง งั้นมาดูวิธีเล่นกันดีกว่านะครับผมไม่ยากเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมน้องๆทุกคนก็ลงปกตินะครับ ride ตามปกติไปเรื่อยๆนะครับผม และเมื่อใน turn ที่เราจะ ride เป็นเกรด3เมื่อเราจะ ride เป็นเกรด3นะครับให้น้องๆทำการ ride อันเฟดเออร์ลี่ลงไปครับผม และจังหวะนี้นะครับผม เอฟเฟกต์อันเฟดเออร์ลี่จะทำงานถ้าเรามี Buster Blade อยู่ใน soul ซึ่งมีครับผมอยู่นี่แน่นอน เราจะทำการดึง Buster Blade จาก soul ตัวนี้นะครับผมเข้ามาในสนามได้เลย ในช่อง rear guard นะครับไม่ขึ้นมาข้างบนนะครับมาด้านข้างนะครับผมมาขึ้นข้างบนไม่ได้นะครับระบุว่า rear guard นะครับผม ซึ่งเอฟเฟกต์จะเป็นอย่างนี้นั่นเองครับวันนั้นพี่ชินเห็นน้องๆบางคนนะครับผมเล่นผิดเข้าใจผิดอ่านไม่ค่อยดีครับผม ลงอันเฟดเออร์ลี่ปุ๊บเรียก Buster Blade จากใน deck เข้ามาในสนามอันนี้ไม่ได้นะครับผมเอฟเฟกต์ของอันเฟดเออร์ลี่ไม่ได้เรียก Buster Blade จากใน deck แต่เรียกจากใน soul นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้ต้องลงตรง vanguard เท่านั้นน้องๆบางคนเข้าใจผิด สมมุติเป็นตัวอื่นก่อนละกันนะครับผมเป็นตัวอื่นก่อนละกันสมมุติเป็นแกนสล็อตก็ได้เป็นแกนสล็อตละกันนะครับผมสมมติเป็นแกนสล็อต แล้วก็เป็นอย่างนี้ น้องๆบางคนเข้าใจผิดนะครับผมลงอันเฟดเออร์ลี่ลง rear ใช้เอฟเฟกต์ ลาก Buster Blade ออกมาอย่างนี้ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับผมเพราะเอฟเฟกต์ของอันเฟดเออร์ลี่นั้นระบุไว้ชัดเจนว่า จะต้องอยู่อย่างนี้นะครับผม แต่ไม่ได้หมายความว่าน้องๆจะลง Buster Blade ปุ๊บ เราก็ต้องลงเป็นอันเฟดเออร์ลี่เลยแล้วก็ค่อยเรียก Buster Blade ออกมาบางที่เป็นสถานการณ์อย่างนี้ก็สามารถทำได้ครับสมมุติในนี่ไง เป็นเกรด0เป็นเกรด1เป็นเกรด2แล้วก็เป็นเกรด3แกลนสล็อตนั่นเองถามว่าใน turn ต่อมาน้องมีอันเฟดเออร์ลี่บนมือน้องสามารถ ride อันเฟดเออร์ลี่ทับได้ไหมเขาบอกว่าทำได้ครับผมเพราะว่ากฎของ Vanguard นั้นไม่ได้ห้าม ride เกรดเท่ากัน Vanguard นะครับไม่สามารถ ride เกรดที่ต่ำกว่าได้อย่างเช่นน้องๆเป็นเกรด3อยู่แล้ว ride เกรด2อย่างนี้ทำไม่ได้แต่ไม่ได้ห้าม ให้ ride เป็น3แล้วเป็น3นะครับอย่างนี้ทำได้เรื่อยๆทำได้อีก turn หน้ามี3อีกก็ทำได้เรื่อยๆนะครับไม่ผิดเลย เพราะว่ากฎระบุไว้ชัดเจนครับว่าเท่ากันก็ไม่มีปัญหา ดังนั้นนะครับ สมมุติเป็นสถานการณ์อย่างนี้ เป็นแกนสล็อตอยู่ และเรา ride อันเฟดเออร์ลี่ทับมาใน turn เราเองในช่วง ride phase จะสามารถ call Blaster Blade ได้ไหม สามารถทำได้ครับผม แล้วก็จะทำการ Superior Call Blaster Blade อย่างนี้ได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ไม่จำเป็นว่า Blaster Blade จะต้องอยู่ใบบนสุด เราค่อยลงถึงเรียกได้ไม่จำเป็นครับ จะอยู่ท้ายๆกองยังไงก็ได้ครับผมขอลงมา ขอแค่มี Blaster Blade อยู่ ก็เรียกได้นั่นเองนะครับผม แต่ย้ำนะครับว่าเรียกได้แค่1ใบไม่ใช่น้องๆมี Blaster Blade อยู่ข้างล่างสัก 3-4 ตัว ลงทีเดียวเรียกเต็มสนามไม่ได้นะครับ อย่างนี้ไม่ได้ เรียกได้แค่ทีละ 1 ตัวเท่านั้นเองนะครับ นี่คือ อันเฟดเออร์ลี่นั่นเองนะครับผม จะมีความสามารถถึงพลังโจมตีจะไม่โดดเด่นนักนะครับ แต่มีความสามารถในการเพิ่ม unit ของเราออกมาช่วยต่อสู้นั่นเอง ก็เรียกว่าเรียก Blaster Blade มาช่วยกันสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันนั่นเองนะครับผม เพียงแต่ว่าค่อนข้างจะใช้ยากนิดนึงในกรณีที่เราไม่ได้มี Blaster Blade อยู่ใน soul ยกตัวอย่างเช่นเป็นแกนาตินก็ได้ แล้วถ้าเกิดลงอันเฟดเออร์ลี่มาปุ๊บ ก็ไม่สามารถเรียก Blaster Blade ได้แล้วนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็ ต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเกิดไม่แน่ใจจริงๆนะ เราไม่มี Blaster Blade อยู่ข้างล่างนะอันเฟดเออร์ลี่ก็ค่อนข้างจะเป็น unit เกรด3ที่ไม่มี effect support ในตอนนั้นเลย ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะใส่อันเฟดเออร์ลี่จริงๆ ขอให้มั่นใจว่า deck เรามี Blaster Blade เยอะ หรือเราสามารถ ride Blaster Blade ได้ก่อนลงอันเฟดเออร์ลี่นั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับการใช้ อันเฟดเออร์ลี่คู่กับ Blaster Blade นะครับ หลายๆคนเข้าใจว่า Blaster Blade นั้นเป็น unit ที่จะใช้ความสามารถได้เมื่อลงมาจากมือถูกต้องครับผม เพราะว่าเมื่อเข้ามาปุ๊บ ก็ใช้ effect Counter Blast 2ทำลาย เพียงแต่ว่าอย่ายึดติดกับคำว่าจากมือ จริง ๆ แล้วมันคือคำว่าเข้ามาในสนามนะครับผม เข้ามาในช่อง vanguard effect หนึ่ง rear guard effect หนึ่งแต่ก็คือเอฟเฟกคล้ายๆกัน ดังนั้น สมมุติในตอนนี้เรายังมี Counter Blast เหลืออยู่นะครับยังไม่ได้ใช้อะไรเลยอย่างนี้ละกัน สมมุติไว้ก่อนมี 2 อันพอดีสำหรับ Blaster Blade นะครับ เข้า turn แล้วปุ๊บ ลง อันเฟด Early ใช้เอฟเฟกต์ อันเฟด Early นะครับผมทำการ Superior Call Blaster Blade เข้ามาในสนาม ถามว่าในจังหวะนี้ Blaster Blade ใช้เอฟเฟกต์ได้ไหม ตอบว่าได้ครับผม เพราะว่าเขาเข้ามาในสนามใหม่อีกรอบ ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเข้ามาในสนามจากมือเท่านั้น เพราะเอฟเฟกต์ไม่ได้ระบุว่าเข้ามาในสนามจากมือ แต่เมื่อเข้ามาในโซนของ van หรือ rear เอฟเฟกต์ Blaster Blade ก็จะทำงานได้นั่นเองนะครับ อย่าไปยึดติดกับความเข้าใจของตัวเองนะครับผม วิเคราะห์ให้ดีๆ ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ข้อ ride ride ทุกที ride ก่อน แล้วก็ค่อย Superior Call Effect Blaster Blade Counter Blast 2 และทำลายก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ดังนั้นก็สามารถใช้เอฟเฟกได้นั่นเอง และก็สามารถนำไปโจมตีต่อ Intercept ต่ออะไรก็ว่ากันได้เหมือน unit ปกติเลยนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม การรีวิวเอฟเฟกของ อันเฟด Early และข้อควรระวังต่างๆ เทคนิคต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่จบครับกับคลิปนี้เดี๋ยว part ต่อไป พี่ชินจะลองเอา deck ที่ใส่อันเฟด Early ไปลุยดูดีกว่านะครับผมจะได้รู้ว่า การ Battle Vanguard ที่มี อัลเฟรด เออร์ลี่เข้าไปใน deck เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าต่อกันเลยแน่นอนสวัสดีครับ